ต้องขอบคุณทาง แอร์เอเชียนะครับที่ได้คุณทศพลเพลเวลนะครับแล้วก็มีคุณไพรัตน์นะครับและคุณกติกามา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางบริษัทนะครับก็วันนี้ผมคิดว่าเราคงทำเป็นลักษณะของแบบ informal กันนะครับก็เล่ากันแบบสบายๆแล้วถ้าเกิดพวกเรามีคำถามอะไร เอ่อคิดว่าหลังจาก brief แล้วก็ ส่งคำถามได้เลยนะครับหรือตั้งคำถามได้เลยนะครับนะครับยังไงขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอเชิญคุณทศพลครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคืนเมื่อคืนมีปาร์ตี้กลางปีของแอร์เอเชียนะครับวันนี้หน้ายับไปนิดนึง นอนประมาณหกโมงเช้าครับ แต่หัวสมองยังใช้ได้ครับ เราเลี้ยงกันทีมทีมงานคือย้อนยุคครับแล้วก็อะไรนะปาร์ตี้นี้
ปาร์ตี้ไม่มีติ่ม
ปาร์ตี้นี้ไม่มีติ๋ม ไม่รู้แปลว่าอะไรก็สนุกสนานกัน มีใครอยากถามก่อนไหมครับถ้าเกิดไม่มีใครอยากถามผมจะค่อยๆเล่าไป ครับครับ คำถามที่มีมาตลอดเลยก็คือ สามสี่ ข้อ เข้าตลาดแล้วทำไมถึงเอา holding เข้าทำไมถึงไม่เอาไทยแอร์เอเชียเข้า ไอ้ big lot มายังไง
อืม
ใครซื้อ big lot ไป
อืม
ใครซื้อไปแล้วขายไปหรือยังหรือยังไงนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังให้หมดเลยนะครับ ขอย้อนกลับไปเรื่อง structure ก่อนว่าทำไมเราถึงเอา AAV เข้าทำไมถึงไม่เป็นไทยแอร์เอเชียนะครับ ใครๆรู้จักไทยแอร์เอเชียอยู่แล้วนะครับไทยแอร์เอเชียเนี่ยเกิดมาจาก ต่างชาติกับไทย ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า ต่างชาติก็คือแอร์เอเชียมาเลเซียนะครับ คนไทยสมัยก่อนก็คือชินคอร์ปอเรชั่น นะครับเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ สัดส่วนก็ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า แต่เชื่อไหมครับว่า ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า นี้เนี่ย มีอยู่แค่สองธุรกิจที่ถูกบังคับบอกว่าจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่ใช่ นิติบุคคล ก็คือประกันภัยกับ สายการบิน นะครับประกันภัยเนี่ยปีที่แล้วกฎหมายแก้ไปเรียบร้อยแล้วให้เป็นนิติบุคคลได้ วันนี้เหลือแค่ธุรกิจสายการบินเท่านั้นที่คนไทยที่ถือจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นคือในกรในขอ นะครับบริษัทห้างร้านนิติบุคคลที่ถือไม่ได้เลยนะครับกฎหมายเขียนไว้บอกว่าต้องเป็นกระทรวงทบวงกรม หรือบุคคลธรรมดาถามว่าการบินไทยทำไมถึง ไม่มีไม่มีบุคคลธรรมดาเพราะกระทรวงทบวงกรมก็คือกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีกระทรวงการคลังถือจะต้องเป็นนายกนายขอเท่านั้น ทีนี้ย้อนกลับไปบอกว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยทำไม บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วถือแอร์เอเชียได้ เพราะว่าในชินคอร์ปอเรชั่นนามสกุลชินวัตรกับนามสกุลนามาพงศ์ถือหุ้นรวมกัน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา นะครับ วันนี้ก็เลยบอกว่าเราจะเอาไทยแอร์เอเชียเข้า เราไปปรึกษากับตลาดหลักทรัพย์ปรึกษากับกลตปรึกษากับหลายๆท่านมันไม่มี กรรมวิธีหรือกระบวนการไหนเลยที่จะมา control ให้บุคคลธรรมดาเนี่ยถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตลอดเวลา เวลาเราซื้อขายในแต่ละวันเนี่ยถ้ามีสักฝรั่งหนึ่งคนหรือนิติบุคคลบริษัทห้างร้านเข้ามาซื้อปั๊บเนี่ย วันไหนก็ใครก็แล้วแต่บอกปิดสมุดทะเบียนสิเอามาดูว่าใครถือหุ้นบ้าง เรา control ไม่ได้ตลาดก็ control ไม่ได้ นะครับใช้เวลาอยู่สองปีก็เลยที่บอกว่ายอมแพ้แล้วเอา holding เข้าแล้วกันก็คือ AAV นะครับ AAV มาจากไหน AAV ก็คือ เราซื้อมาจากชินคอร์ปอเรชั่นสมัยก่อน นะครับถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาตัวนี้เข้าเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นเสมือนกระจกเงาสะท้อนของไทยแอร์เอเชียอยู่แล้วนะครับ รายการทุกรายการเหมือนกันเลยบอร์ดก็ ชุดเดียวกัน นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้กลับมาว่าตอนที่เราเข้าตลาดนี้เนี่ย ไปบอกตลาดบอกว่าเราจะเอา holding เข้าตลาดบอกว่าเกณฑ์ตลาดก็คือถ้าเอา holding เข้าจะต้องถือหุ้นอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไทยแอร์เอเชีย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามาเลเซียต้อง dilute ตัวเองลงไปถูกไหมครับ
ไม่
ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยินนะครับ
ได้ยิน
ต้อง dilute ตัวเองลงไปเขาคงไม่ยอมนะครับก็บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวขอ waive เป็นสักห้าสิบเอ็ดได้ไหมจะได้เหมือนกับห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้าปกติตลาดบอกว่าไม่ได้ถ้าเอา holding เข้าจะต้องถืออย่างน้อย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนในไทยแอร์เอเชียให้ตัวเราเองจากห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นวันที่เราเข้าตลาดเนี่ยเงินที่ต้องนำไปใช้มีสามส่วนครับ ส่วนแรกเลยคือ วันที่เราไปซื้อหุ้นจาก ชินคอร์ปอเรชั่นมานะครับผมไปกู้แบงค์แบงค์เครดิตสวิสที่สิงคโปร์นะครับ นั่นคือเงินหนึ่งก้อนก้อนที่สองไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนในไทยแอร์เอเชียจากห้าสิบเอ็ดให้เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันที่สามก็คือว่าส่วนที่เหลือ ก็เอาไปเก็บไว้ในไทยแอร์เอเชียสำหรับในการที่จะซื้อเครื่องบินในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ วันที่เราไปซื้อ เอเชียเอเวิชั่นนะครับออกไปจากชินคอร์ปอเรชั่นสมัยก่อนนี้เนี่ย เงินต้นเงินต้นนะครับเขาขายออกมาเนี่ยสามสิบเก้าล้านเหรียญ เมื่อห้าปีที่แล้ว บวกดอกเบี้ยอีกห้าปีแล้วก็แบงก์เครดิตสวิสบอกว่าถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วมีเกณฑ์คือมีผลบวกเนี่ยเขาขอแบ่งบางส่วนด้วย สรุปแล้วห้าปีผ่านไปเราต้องใช้เงินเขาประมาณเจ็ดสิบเก้าล้านเหรียญ นะครับ เอาอะไรเป็น สิ่งที่จำนองก็คือหุ้นที่เราถือใบหุ้นของไทยแอร์เอเชียเอาไปจำนองไว้นะครับเพราะที่มาของ Big Lot ก็คือ เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ต้องมีการซื้อขายในกระดานแต่ซื้อขายไม่ได้เพราะหุ้นใบหุ้นทั้งหมดถูกจำนองไว้ที่แบงก์เครดิตสวิส หนึ่งวันล่วงหน้าก่อนทำการเทรดเราก็ ขอขาย Big Lot เพื่อที่จะเอาเงินนี้ไปปลดจำนองใบหุ้นจากเครดิตสวิส
อืม
ให้ใบหุ้นนี้สามารถมาเทรดได้ในวันรุ่งขึ้นในตลาดหลักทรัพย์นั่นคือที่มาของ Big Lot นะครับมีคนบอกว่าทัศพลรวยแล้วได้เงินเข้ากระเป๋าไปนะครับแล้วก็ย้ายบ้านไปเรียบร้อยแล้วบ้านอยู่บ้านเดิมนะครับเงินก็ไม่เห็นเลยเพราะว่า Credit Suisse เปิด บัญชีไว้ที่ฮ่องกงแบงก์ เอช เอส บี ซี เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ขายได้จากตลาดก็โอนไปที่ เอช เอส บี ซี จ่ายเงินภาษีขออนุญาต ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็โอนเงินออกไปวันรุ่งขึ้นใบหุ้นก็ส่งมาให้เราเข้าไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์ได้ ครับนั่นคือ Big Lot ถามว่า Big Lot ขายราคาเท่าไหร่ทุกคน ซื้อสามบาทเจ็ดสิบหมดเลย ไม่มีใครซื้อต่ำไม่มีใครซื้อสูงนะครับใครเป็นคนจัด Big Lot ธนชาติกับ ซี ไอ เอ็ม บี ผมรู้ว่ามีประมาณสี่หรือห้าสถาบันบวกกับอีกยี่สิบบุคคล ถามว่าเป็นใครไม่รู้จักครับ นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือที่มาของ Big Lot ที่เราทำเพราะว่าต้องเอา ใบหุ้นที่จำนองไว้เนี่ยปลดจำนองมาก่อนถึงจะไปเทรดในตลาดได้นะครับ เงินอีกส่วนหนึ่งก็คือไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนจากไทยแอร์เอเชียจากห้าสิบเอ็ดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎของกลต ที่อนุญาตให้เอา AAV เข้าตลาด นะครับส่วนที่เหลือประมาณน่าจะประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้าน ก็คืออัดฉีดลงไปที่ไทยแอร์เอาไว้ซื้อเครื่องบิน ในปีหน้าถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารทุกคนยังไม่มีใครขายหุ้นครับทุกคนยังอยู่ดีเหมือนเดิมไม่ได้วิ่งหนีไปไหนนะครับสามวันแรกในการเข้าเทรดก็ มีข่าวออกมา รายย่อยหลายๆคนก็ทิ้งหุ้นนะครับขายไปนะครับแต่ทุกครั้งที่เราทิ้งมันก็มีคนที่มีกำไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปอ่านหนังสือพิมพ์เยอะมีอะไรโทรหาผมเดี๋ยวผมมาชี้แจงให้ที่นี่เลยนะครับนั่นนั่นคือที่มาของ Big Lot นั่นคือที่มาของสามวันแรกทำไมถึงมีการขายเยอะนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมจะเล่าธุรกิจคร่าวๆให้ฟังว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วอนาคตเราจะไปยังไงนะครับ เรามาดู ก่อนเลยคือ low cost เนี่ย บางคนบอกว่าขายตั๋วอย่างเงี้ยมีกำไรเหรอ ขายตั๋วอย่างเงี้ยถูกไปเปล่านะครับผมบอกว่า ขณะเดียวกันเนี่ยผมจะชอบพูดว่าน้ำเนี่ย ขอกินแป๊บนึง เหลือครึ่งแก้วหรือหมดไปครึ่งแก้ว เหมือนกันครับ เราบอกว่าเราขายตั๋วถูกถามว่าคนอื่นก็ขายตั๋วแพงไปหรือเปล่า อย่าอย่าคิดว่าเราขายตั๋วถูกเราขายตั๋วขนาดนี้เราก็มีกำไรอยู่แล้วถูกไหมครับปีที่แล้วผมกำไร สองพัน กว่าล้านปีก่อนหน้านี้ก็กำไร สองพัน กว่าล้านตั๋วผมถูกที่สุดในประเทศไทยถูกที่สุดในอาเซียนถูกที่สุดในเอเชียทำไมเราถึงมีกำไร สองข้อครับ ข้อหนึ่งเราบริหารต้นทุนของเราให้ดี ข้อสอง เอากำไรพอประมาณเราเป็นโลตัสเป็นคาฟูขายของมากชิ้น กำไรน้อยๆแต่ว่ามีกำไรดึงคนเข้ามาเยอะๆนะครับและธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจเหมือนกับผมไม่คิดว่าผมทำสายการบินผมคิดว่าผมทำธุรกิจ retail ค้าปลีก ต้องดึงคนมาให้เยอะที่สุดแล้วก็ให้คนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยมากที่สุด นะครับเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยไม่เป็นห้าง ของเราเนี่ยพาเขาจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเท่านั้นเองนี่คือข้อต่างระหว่างผมกับโลตัสหรือคาฟู นะครับเพราะวันนี้ธุรกิจที่เรามีเนี่ย เครื่องบินวันนี้เรามีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลำนะครับเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ หมดเลยแล้วเราก็เป็นคนเดียวที่มีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่กับที่ภูเก็ต ครับสิ่งที่อยากจะทำก็คือ เราเป็น จะเรียกว่าเป็นแท็กซี่แถวสีลมก็ได้ สีลมสาทรสาทรประตูน้ำประตูน้ำพระรามสี่คือวิ่งอยู่แค่นี้และกดสามสิบห้าบาทบ่อยๆเพราะว่าเวลาวิ่งไกลๆเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกครับแท็กซี่ที่อยู่ในเมืองเนี่ยกดสามสิบห้าบาทบ่อยๆเนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว เพราะเวลาวิ่งไกลเนี่ยมันกิโลเมตรละบาทเดียวเองแต่เวลาวิ่งในเมืองเนี่ยมันกิโลเมตรละบาทยี่สิบ ขึ้นแท็กซี่ทุกวันคงไม่เคยสังเกตใช่ไหมครับ นะครับกดสามสิบห้าบาทบ่อยๆแท็กซี่รวย ฉันใดฉันนั้นเราจะบินไม่เกินสี่ชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงเนี่ยคือ รัศมีการบินที่ดีที่สุดนะครับที่ที่เราบินไกลสุดตอนนี้คือบาหลีสี่ชั่วโมงสิบห้านาทีแต่เรายังคงมีไว้เพราะว่า ฝรั่งขึ้นเยอะและมีกำไรที่อื่นที่ไม่มีกำไรเราปิดหมดแล้ว วันนี้เส้นทางบินของเราไม่มีเส้นทางไหนเลยที่ขาดทุนเพราะถ้าเกิดขาดทุน เราให้ไม่เกินสิบสองเดือนเราปิดทิ้งแน่นอน นิวเดลีปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และหลายเมืองปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ที่บินอยู่นี่คือที่ที่มีกำไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราบินอยู่ใน ในประเทศนะครับภาคเหนือเรามีเชียงใหม่เชียงรายนะครับภาคอีสานเนี่ยเรามีที่อุบลกับอุดรภาคใต้เนี่ยเราจะแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยมาใช้เราบ่อยแล้วก็เขาชอบเที่ยวทะเลนะครับเรามีตั้งแต่สุราษฎร์นครศรีธรรมราชภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับหาดใหญ่สงขลาแล้วก็ไปที่นราธิวาสนะครับ ในเส้นทางต่างประเทศเนี่ยที่เราแข็งสุดเลยคือในอินโดจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามฮานอยกับโฮจิมินห์พนมเปญนะครับแล้วก็ที่ย่างกุ้ง ที่เรากำลังจะเปิดในเร็วนี้ก็คือมันดาเลย์นะครับเป็นเมืองที่สวยมากแล้วก็มีสิงคโปร์ปีนังกัวลาลัมเปอร์ไปถึง บาหลีนะครับส่วนในประเทศจีนเนี่ยเรามีอยู่ที่มาเก๊านะครับเซินเจิ้นกวางเจาฮ่องกงที่เปิดล่าสุดคือเมืองฉงชิ่ง นะครับฉงชิ่งเป็นเมืองที่สวยมากมีประชากรห้าสิบล้านคน มี Starbucks เค เอฟ ซี McDonald's Prada Louis Vuitton Chanel แบรนด์เนมทุกอย่างครบและเป็นเมืองที่ผู้หญิงจีนสวยที่สุดในประเทศจีนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ภรรยาของจักรพรรดิจีนตั้งแต่สมัยไหนก็แล้วแต่มาจากเมืองฉงชิ่งนะครับใครอยากไปเที่ยวเชิญ ครับแล้วก็ที่ประเทศอินเดียเนี่ยเรามีอยู่ที่ กัลกัตตานะครับโกลกาตาแล้วก็ที่เมืองเชนไนนะครับมีโคลัมโบที่ศรีลังกาจะเห็นว่ารัศมีเนี่ยจะอยู่แค่สามชั่วโมงครึ่งไม่เกินกว่านี้นะครับ สิ่งที่แอร์เอเชียอยากจะทำก็คือพยายามทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้ สะดวกสุดในเวลาน้อยสุดแล้วก็ประหยัดที่สุดเราถึงไปเปิดบ้านอยู่ที่ภูเก็ตนะครับถามว่าภูเก็ตเราบินไปไหน ผมอยากให้คนไทยเนี่ยบินโดยที่ไม่ต้องผ่านกรุงเทพ อยากจะบินไปไหนบินไปเลยนะครับยกตัวอย่างที่ที่ภูเก็ตเนี่ยเรามีบินจากภูเก็ตไปเชียงใหม่ ภูเก็ตไปอุดรภูเก็ตไปอุบลภูเก็ตไปบาหลีแล้วก็ภูเก็ตไปฮ่องกง นะครับ จากที่เชียงใหม่เรามีจากเชียงใหม่ไปมาเก๊า เชียงใหม่ไปสิงคโปร์เชียงใหม่ไปหาดใหญ่ เชียงใหม่ไปอุบล เอาไปว่าวันนี้ผมฟัดกับเจ๊เกียวอยู่ นะคืออะไรครับคืออยากให้เป็นใยแมงมุม ใครอยากจะอยู่ที่เมืองไหนสามารถบินไปในเมืองใหญ่ๆในประเทศได้ อยู่ที่เมืองไหนบินไปเมืองหลักๆที่เราต้องติดต่อได้ก็คือสิงคโปร์ฮ่องกงมาเก๊าอีกหน่อยก็คือเซินเจิ้นกวางเจา นะครับเพราะอะไรครับถ้าเราให้คนที่เชียงใหม่ไปเที่ยวหาดใหญ่ ไม่มีทางที่เขาจะเดินทางเลยเพราะอะไร จากเชียงใหม่ไปหาดใหญ่เนี่ยต้องนั่งเครื่องบินคือรถเนี่ยพูดเลิกพูดเลย นั่งเครื่องบินหนึ่งชั่วโมง มาที่กรุงเทพ เว้นวรรคอีกสักชั่วโมงหนึ่ง นั่งต่อเครื่องไปหาดใหญ่อีกชั่วโมงสี่สิบนาที เฉพาะเวลาบินอย่างเดียวก็สองชั่วโมงสี่สิบแล้ว มาเช็คอินหนึ่งชั่วโมงล่วงหน้าที่เชียงใหม่ สามชั่วโมงสี่สิบนั่งรอที่กรุงเทพอีกหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงสี่สิบนาที ไม่มีใครเข้าไปหรอกครับแต่วันนี้เช็คอินที่หาดใหญ่ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีบินถึงเชียงใหม่เลยแล้วราคาตั๋วเก็บเท่าเดียวขาเดียวไม่ได้สองขา มันประหยัดกว่ากันเยอะเลยนะครับผมเปิดกรุงเทพไปเอ้ยโทษนะจากภูเก็ตไปอุดรธานี มีคนจากประเทศลาวมีคนจากสกลนครจากเลยจากขอนแก่นมาขึ้นเครื่องบินที่อุดรเพื่อที่จะมาเที่ยวทะเล เพราะว่าบินแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีแต่สมัยก่อน ต้องมาที่กรุงเทพนั่งเครื่องต่อไปภูเก็ตไม่มีใครก็เดินทางกันหรอกครับ แต่วันนี้พอมีแอร์เอเชียเข้ามาเนี่ยมันสามารถทำให้การเดินทางหนึ่งประหยัดขึ้นถูกลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วเวลาก็หายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นอีกหน่อยเนี่ยเราจะเปิด ในหนังสือชี้ชวนที่เราตอนเราขายหุ้นเนี่ยเราบอกว่าเราจะเปิดที่อุดรธานีแล้วก็ที่หาดใหญ่นะครับอีกหน่อยจะเห็นว่าเราจะบินเป็นใหญ่มุมเลยนะครับอาจจะเห็นอุดรไป หาดใหญ่ไปกระบี่ไปพัทยาไปหัวหินอาจจะเห็นจากหาดใหญ่เนี่ยไปเชียงรายไปเชียงใหม่ไปเลย เพื่อให้คนที่เขาอยากอยู่ภูเขาคนที่เขาอยู่ภูเขาเนี่ยสามารถมาเที่ยวทะเลได้คนที่เขาอยู่ทะเลไปเที่ยว ภูเขาได้นะครับนั่นสิ่งนั่นนั่นคือสิ่งที่เราที่เรากำลังทำอยู่นะครับจากวันนี้ถึงสิ้นเดือนถึงโทษนะจากวันนี้ถึงสิ้นปีเราจะรับเครื่องบินอีกสามลำนะครับทำให้เราปิดปี สองพันสิบสอง ที่เครื่องบินทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ลำนะครับใครยังไม่เคยขึ้นแอร์เอเชียบ้างครับ ไม่ต้องอายครับยกมือได้ไม่เคยขึ้นนะ ไม่เคยขึ้นจริงเหรอไปอยู่ไหนมาเนี่ย คุณไปอยู่ไหนมา
ส่วนใหญ่ผมบินเกินสี่ชั่วโมงอะ
อ๋อเกินสี่ชั่วโมงโอเคนะครับใครที่ไม่เคยขึ้นบินแอร์เอเชียนะครับผมมีคำแนะนำให้เอากระดาษทิชชู่ไปด้วย อุดจมูก เพราะเครื่องบินผมมันเหม็นใหม่ครับ มันเหม็นใหม่มากเพราะว่าอายุเฉลี่ยแค่สองปีสี่เดือน นะครับสองปีสี่เดือนสมัยก่อนคนที่เคยบินเนี่ย คงด่าเราเยอะ delay เจ็ดชั่วโมง แอร์หน้าเยิ้มเลยเพราะแอร์แอร์แอร์โฮสเตสหน้าเยิ้มเลยเพราะว่าแอร์ในเครื่องมันไม่เย็นนะครับแล้วก็ delay ตลอดอยู่บนพื้นมากกว่าอยู่บนฟ้า นะครับเพราะว่าเครื่องบินแทบจะเป็นรถแล้วอะเพราะบินไม่ได้เครื่องมันเก่ามากนะครับ ฉันใดฉันนั้นถ้าผมคิดจะขับแท็กซี่แล้ววันนี้ผมมาเข้ากรุงเทพ ถามว่าผมจะไปเช่ารถที่แพงสุดไหม ก็ไม่ใช่ผมก็ไปเช่ารถที่ราคาที่เท่าที่ผมจะพอไหวก็คือแท็กซี่อาจจะเก่านิดนึง อยู่ไปสองปีสามปีเริ่มเงินเก็บ เราก็ไปเช่าแท็กซี่ที่มันใหม่ขึ้น อยู่ไปอยู่ไปมีเงินก็เลยไปดาวแท็กซี่เอง ชีวิตวงจรชีวิตเหมือนกันครับวันนี้ผมไปดาวแท็กซี่เองแล้วครับ วันนี้ผมมีเครื่องบินใหม่หรือมีแท็กซี่ใหม่มาให้พี่น้องได้ ได้นั่งกันแล้วนะครับงั้น ที่เป็นสีฟ้าเครื่อง Boeing เจ็ดสามเจ็ดซึ่งอายุประมาณสิบห้าปีเก่ามากครับเราก็ไม่รู้เพราะเราเข้ามาธุรกิจนี้ใหม่เครื่องที่ถูกเราก็เช่ามา แต่พออยู่ไปอยู่ไปไม่ไหวครับมันอยู่บนพื้นมากกว่าอยู่บนฟ้า เราก็เลยไปซื้อเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ เครื่องใหม่ป้ายแดงนะครับวันนี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่ลำกำลังมาอีกสามเป็นยี่สิบเจ็ดลำ ครับ กราฟที่ให้ดูนี้เนี่ยถามว่าโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่า ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะครับเพราะว่าเครื่องบินเนี่ย ต่อให้รวยแค่ไหนไปสั่งเครื่องบินวันนี้บอกว่าพ่อผมรวยครับขอสั่งเครื่องบินยี่สิบลำพรุ่งนี้มาส่งหน่อยสิ ไม่มีทาง มันต้องสั่งล่วงหน้าอย่างน้อยห้าปีถึงสิบปี เครื่องบินที่เราใช้อยู่เนี่ยเราสั่งไปเมื่อห้าปีที่แล้ว เครื่องบินที่จะมาแทนฝูงนี้ เพราะฝูงนี้วันหนึ่งก็จะเก่าใช่ไหมครับเราสั่งไปเมื่อปีที่แล้ว เครื่องจะมาก็ปีสองศูนย์หนึ่งหกจนกราฟปีสองศูนย์หนึ่งหกที่เห็นเนี่ย เครื่องใหม่ก็จะเข้ามาแทนที่แล้วเพราะเราจะใช้เครื่องบินแค่สิบสองปี นะครับเพราะวันนี้เนี่ยยี่สิบเจ็ดลำสามสิบสามลำสามสิบแปดลำสี่สิบสามลำแล้วก็สี่สิบแปดลำนี่คือสั่งไปแล้วมาแน่นอน รับนักบินรับลูกเรือฝึกช่างตามจำนวนเครื่องบินที่เราจะรับ นะครับก็ถามว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรวันนี้เรามีผู้โดยสารทั้งหมดแปดล้านคนณสิ้นปีที่ ยี่สิบเจ็ดลำถามว่าในปีสองศูนย์หนึ่งหกที่มีผู้โดยสารสี่สิบแปดลำเนี่ยเราจะมีผู้โดยสารกี่คน สิบหกล้านคนครับ วันนี้เราย้ายกลับไปอยู่ดอนเมือง วันที่มีสี่สิบแปดลำเครื่องบินของแอร์เอเชียตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงตีสองจะขึ้นหรือลงทุกเจ็ดนาที ทุกเจ็ดนาทีจะต้องมีเครื่องขึ้นหรือลงหนึ่งลำตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงตีสอง นะครับเพราะฉะนั้นสนามบินที่นั่นรับรองว่าหัวกระไดไม่แห้งแน่นอนครับเรากลับมาดูตัวเลขนิดนึงนะครับ ตัวเลข ถามว่าวันนี้เราขายตั๋วราคาขนาดนี้แล้วเนี่ยเรายังมี growth ไหมนะครับเรายังโตได้ไหมแล้วก็เราจะไปในทิศทางไหนนะครับผมอยากให้ดูใน ราคาตั๋วนะครับ ราคาตั๋วเราเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยต่อหัว หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทแล้วก็ไป หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท โตขึ้น เยอะอยู่ถามว่าปีนี้จะโตได้ไหมโตได้ครับ โตได้แต่ทั้งที่โตอย่างนี้เนี่ยเราก็เป็นสายการบินที่ขายตั๋วในราคาที่ถูกที่สุดในทุกเส้นทางการบิน แต่ก็ยังมีกำไร แต่เช่นเดียวกันนะน้ำขึ้นแก้วคนอื่นขายแพงไปหรือเปล่า ถ้าเราขายตั๋วขนาดนี้ แล้วเราจะมีกำไรได้นะครับ กลับมาอย่างที่บอกคือหนึ่งคนอื่นขายตั๋วแพงหรือเปล่าหรือเราดูแลต้นทุนของเราได้ดีนะครับ load factor เราขายตั๋วแพงขนาดนี้ถามว่าผู้โดยสารเพิ่มขึ้นไหม load factor ก็คือว่าจำนวนผู้โดยสารทั้งหมดในเทียบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับจำนวนที่นั่งที่เรามีทั้งปีเลยเนี่ย สองปีที่แล้วเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบแปดแล้วก็เป็นแปดสิบ ปีนี้นะครับปีนี้น่าจะอยู่ประมาณสักแปดสิบหรือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสแรกเราอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับถามว่าแล้ว industry หรือว่าเฉลี่ยทั่วๆไปสายการบินทั่วๆไปเนี่ยเขามี load factor อยู่เท่าไหร่ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การบินไทยไม่เคยเกิน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแต่ว่าเรามาได้ แปดสิบ ถามว่าเราจะไปไหนต่อ สายการบิน low cost ในยุโรปหรือว่าในอเมริกาที่เขาโตแล้วอยู่มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมีเครื่องบิน สองร้อย ลำ load factor เขาอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้สิ่งที่เราจะไปก็คือในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าผมอยากไปที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาตั๋วไปไหนอยากได้ประมาณสัก สองพัน ถึง สองพันสองร้อย นะครับ ทีนี้ราคาน้ำมันที่มันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยเราทำยังไงกับมัน ใครก็แล้วแต่ที่กลับมาดูตัวเลขของแอร์เอเชียเมื่อประมาณสักสามปีสี่ปีที่แล้วจะเห็นว่าเราขาดทุนหนักมาก ขาดทุน สี่ห้าพันล้านนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดมาเก้าปี operation ของสายการบินมีกำไรมาตลอด เพิ่งไปทราบเมื่อตอนสี่ปีที่แล้วตอนที่ราคาน้ำมันมันสูงเราไปทำ hedge ไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าพอราคาน้ำมันมันลงเราก็เรียกว่าถูกถูก call คือถูก mark to market โดนไป สี่พัน กว่าล้าน ตังก็ไม่มีต้องไปกู้แบงก์มาจ่ายเขาแล้วก็ผ่อนมาสี่ปีที่ผ่านมาเพิ่งจะหมดหนี้ไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับ เพราะราคา ถึงแม้ว่าบริษัทจะมีกำไรสัดส่วนผู้ถือหุ้นเป็นลบ กำไรขาดทุนสะสมเป็นลบมาจากอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าผู้บริหารซ่าเกินไปไปทำเหตุน้ำมันไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามปีที่ผ่านมาเราได้สูตรแล้วว่าทำอย่างไรให้บริษัทนี้มีกำไร เราถึงมีกำไรมา สองพัน กว่าล้านได้สองปีสามปีติดต่อกัน นะครับก็คือ เราจะซื้อน้ำมัน เท่ากับ forward booking หรือ booking ที่เราขายไปล่วงหน้า วันนี้เราขายซีล่วงหน้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะไปซื้อน้ำมันไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้รู้ว่าไอ้ต้นทุนของ ทุกที่นั่งที่เราขายไปเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ซื้อง่ายๆไม่ต้อง ให้มันพิสดารมาก แล้วที่เหลือ ไปทำกำไรหรือไปหารายได้จากธุรกิจเสริม ซึ่งธุรกิจเสริมของเราเนี่ย ต้นทุนแทบจะไม่มีเลยนะครับทุกอย่างที่เราขายได้เนี่ยเป็นกำไรหมดแล้วเอาตรงนั้นเนี่ยมาแอบสอบหรือมาซึมซับราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้น นะครับรายได้เสริมเนี่ยเราเน้นมาสามปีที่ผ่านมานะครับจากแปดร้อยเก้าสิบสามล้านมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย ปีที่แล้วเราได้ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้าน รายได้เสริมคือทุกรายได้ที่ไม่ได้มาจากการขายตั๋วเครื่องบิน ยกตัวอย่างเช่นการโหลดกระเป๋าการเลือกที่นั่ง อาหารประกันภัยดูตี้ฟรีนะครับ คาโก้ ทุกๆอย่างที่ไม่ได้มาจากการขายตั๋วแต่เป็นบริการที่ไม่ได้บังคับให้ผู้โดยสารซื้อ เขามีสิทธิ์เลือกเองที่จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ นะครับหลายๆอย่างขายบนเว็บไซต์พอมันขายบนเว็บไซต์เนี่ยมันก็ไม่มีต้นทุน ขายได้บาทหนึ่งเก้าสิบสตางค์ลงเป็นกำไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นกำไรส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากตัวนี้ แต่การขายตั๋วก็ยังกำไรอยู่นะครับท่านจะเห็นว่าสัดส่วนของ รายได้เนี่ยจากหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทต่อหัวเป็นสองร้อยแปดสิบหกเป็นสามร้อยแปดสิบกว่า ครับถ้าดูสัดส่วนของรายได้เนี่ยจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น สิบสาม ขึ้นเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว เช่นเดียวกันกลับมาถามว่าแล้วมันไปถึงไหนสายการบิน low cost ใหญ่ๆในอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ยเข้าไปได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบห้า มาจากการขายตั๋ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากรายได้เสริม ซึ่งรายได้เสริมเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำกำไรที่ดีมากครับ สายการบิน low cost อย่างแอร์เอเชียหรือสายการบิน low cost ไม่ว่าจะเป็น EasyJet Ryanair JetBlue ที่ไหนก็แล้วแต่ ผู้โดยสารที่มาขึ้นเขาจะ sensitive ต่อราคามาก หรือ ความอ่อนไหวต่อราคาเนี่ยสูงมาก ถามว่าวันนี้ราคาน้ำมันขึ้นไป ทำให้เราต้องปรับเก็บค่าธรรมเนียมน้ำมันร้อยบาท การบินไทยขึ้นไปแล้วร้อยบาท ถามว่าแอร์เอเชียขึ้นได้ไหม แอร์เอเชียขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไปปุ๊บเคยขึ้นไปแล้ว load factor จากแปดสิบกว่าเหลือหกสิบกว่าเลย ทุกยี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทที่เราขึ้นเนี่ยผู้โดยสารไม่ขึ้นแอร์เอเชียเลย sensitive มากฉะนั้นวันนี้ต้องการราคาน้ำมัน เก็บค่าธรรมเนียมร้อยบาทไม่ได้ครับผมเก็บได้อย่างมากก็ห้าสิบบาท ที่เหลือต้องไปบวกจากตั๋วบ้างไป twist จากแถว อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะขึ้นไปปั๊บ load factor หายเลย เพราะวันนี้สิ่งที่เราทำก็คือ ราคาตั๋วที่เห็นให้ดูเมื่อกี้นี้ที่เราขยับได้ ราคา ของอะไรก็แล้วแต่ที่เราขาย เราขยับได้แต่ต้องดู load factor ไม่ให้หล่น เพราะฉะนั้นทีมงานที่ดูอยู่วันนี้มีประมาณสามสิบกว่าคนนั่งเฝ้าแต่ละเส้นทางบินเลย ขยับได้ขยับได้ขยับได้พอเริ่มรู้สึกว่ามันลดปั๊บต้องขยับลง เพราะว่าเราเอา volume เป็นหลัก นะครับเอา volume เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย load factor ต้อง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาตั๋วต้อง สองพันสองร้อย นะครับเครื่องบินต้อง สี่สิบแปด ลำ นะครับผู้โดยสาร สิบหก ล้านคนในอนาคต ถามว่าวันนี้ราคาหุ้นทำไมอยู่ สามบาทเจ็ดสิบ หรือต่ำกว่า ผมบอกทุกคนบอกว่าหุ้นผมพื้นฐานดีทุกอย่าง ของที่เห็นเนี่ยที่มาชามาโชว์ให้ดูในชาร์ตนี้เป็นอดีตทั้งนั้นนะครับเราไม่ได้มาชี้ชวน กราฟเนี่ยเป็นสามปีย้อนหลัง กราฟที่เป็นอนาคตมีอยู่แค่อันเดียวคือจำนวนเครื่องบิน อันนี้คืออนาคต นอกนั้นใน presentation อันนี้เป็นอดีตหมดเลย เป็นของที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นของจริงเป็นตัวเงินจริงกำไรจริงนะครับ แล้วก็บอกอย่างที่บอกว่าต่อให้พ่อรวยขนาดไหนก็ไปสักเครื่องบินไม่ได้ ของที่มันมาต้องสักไปเมื่อห้าปีที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกทุกคนบอกว่าหุ้นผมดีทุกอย่างขาดอยู่อย่างเดียวขาดความเชื่อมั่นครับ ขาดความเชื่อมั่นนะครับมันมาตั้งแต่ไอ้เรื่องบิ๊กหลอดไอ้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทุกอย่างอยู่ในหนังสือชี้ชวนหมดเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยอ่านกันเท่านั้นเองนะครับผมก็เลยมาเดินสายแล้วก็ไปมาหลายๆโบรกแล้วนะครับทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดแล้วก็ยินดีที่จะไปให้ข้อมูลเช่นนี้นะครับ ตลอดไปถ้ามีคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยติดต่อมาที่ที่นี่นะครับแล้วก็เรายินดีที่จะ กลับมาแล้วก็มาพูดให้ฟังต่อนะครับ ไม่ได้เอาแว่นมา ขออภัยวัยเยอะแล้ว
ปีที่ผ่านมามี hedge น้ำมันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อปีที่ผ่านมามี hedge น้ำมันเท่าไหร่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราจะ hedge น้ำมันตาม ซื้อที่เราขายล่วงหน้าก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าเงินที่ได้จาก ไอ พี โอ อะค่ะมันพอสมควรค่ะ
เงินที่ได้จาก ไอ พี โอ
เงินที่ได้จาก ไอ พี โอ ค่ะ ก็ คำถามนะคะเงินที่ได้จาก ไอ พี โอ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยล้านบาทสำหรับซื้อเครื่องบินนะคะพอสำหรับที่ซื้อเครื่องบินต้องเพิ่มทุนอีก
อ๋อ เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเวลามองเอาพร้อมครับคิดถึงแท็กซี่เป็นหลักเลย กดสามสิบห้าบาทวิ่งใกล้ๆคือโมเดลคล้ายกันเวลาไปซื้อเครื่องบินก็เป็น เงินเงินดาวสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็น debt financing ก็คือเข้าไฟ